วันที่หนึ่งเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จ้า นี่คือฤดูฝนของประเทศสวีเดนในปีนี้ ฤดูฝนตั้งแต่เดือนมีนา แต่นี้เข้าเดือนเมษาแล้วจ้ะ หิมะก็ไม่ไปไหน แล้วเมื่อวานก็เพิ่งตกไป มันเป็นเกล็ดสวยมากอะ อืม อยากให้ดูมันเป็นรูปดาวเลยนะ เป็นเกล็ดสวย เนี่ยสังเกตดีๆมันจะเป็น ดอกเหมือนดอกไม้เลย มันดอกไม้สวยมาก